สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินวิวเขาอีกหนึ่งแปลงมานำเสนอครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมจะตั้งอยู่ที่บ้านซับชุมพลตำบลหนองยะขาวอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 3 ไร่พอดีครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 500,000 บาทต่อไร่ครับ รวมราคาก็จะเป็น 1,500,000 บาทนะครับ ยกแปลงครับ ราคานี้เจ้าของที่เป็นคนออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ทั้งหมดครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีไฟฟ้ามีประปาแล้วมีเพื่อนบ้านอยู่2ฝั่งเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะลงจากถนนลาดยางเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ระดับดินของที่ดินแปลงนี้จะสูงกว่าถนนลาดยางนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะค่อนข้างที่จะอยู่บนเนินเขาครับผมแล้วก็ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ เป็นถนนลาดยางในชุมชนเส้นที่จะวิ่งเข้าไปสนามกอล์ฟได้ครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เหมาะที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยครับ วิวบรรยากาศดีนะครับ หรือว่าจะทำบ้านสวนบ้านไร่ก็ได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ถ้ามองหันหน้าไปทางทิศใต้คือมองออกจากที่ดินไปนะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขาชัดเจนมากเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการที่ดินวิวเขาที่ราบสูงที่สูงจากระดับน้ำทะเล 300 เมตรนะครับ แล้วก็ที่ดินที่บรรยากาศดีนะครับ ถ้าหากท่านใดที่สนใจครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะตอบโจทย์ท่านมากๆเลยครับสำหรับบริเวณนี้ก็จะออกมาจากท้ายหมู่บ้านนิดนึงนะครับ ห่างจากหมู่บ้านหรือว่าแหล่งชุมชนเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนลาดยางหมายเลข 3032 ครับ เป็นถนนลาดยางสีคิ้วคลองไผ่นะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้จะนำไปเชื่อมต่อถนนมิตรภาพสาย 2 ได้นะครับ บริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้โรงเรียนบ้านซับชุมพล ใกล้วัดซับชุมพล ครัวบ้านทวด ร้านค้า ร้านอาหารต่างๆ แหล่งชุมชนบ้านซับชุมพล หรือว่าบ้านไร่บ้านสวนต่างๆนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ทิศเหนือกว้าง 25 เมตร ทิศใต้กว้าง 25 เมตรครับ ทิศตะวันออกกว้าง 220 เมตร ทิศตะวันตกกว้าง 225 เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 303 เมตรนะครับ เป็นที่ดินบนเขาครับ สูงมากๆเลยครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้ครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับบริเวณด้านในตรงนี้ครับ เจ้าของที่ได้ปลูกมันสำปะหลังไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง 25 เมตร แล้วก็ยาวลึกลงไป 220 เมตรนะครับ สามารถปลูกบ้านได้ด้านหน้าครับ ส่วนด้านหลังเราก็จะทำพื้นที่ปลูกผักปลูกสวนทำสวนของเราได้เลยนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินครับผม จุดขาขึ้นขาลงจะอยู่บริเวณตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ ห่างจากที่ดินเพียงแค่ 11 กิโลเท่านั้นครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากอำเภอเมือง 57 กิโล ห่างจากกรุงเทพมหานคร 230 กิโลครับ สำหรับคลิปนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชครับ ฝากที่ดินสวยๆแปลงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ